ถ้าพูดถึงจังหวัดสกลนคร หลายคนคงจะนึกถึงเมืองแห่งพระพุทธศาสนา แต่นอกจากนี้จังหวัดสกลนครยังมี กิน ช็อป สินค้าประจำท้องถิ่นที่น่าสนใจ เป็นสถานที่ที่หลายคนอยากจะมาสัมผัส และเช็คอินกันที่นี่ จังหวัดสกลนครจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ทริปแรกของเราในจังหวัดสกลนครวันนี้ เราก็มาไหว้พระกันที่วัดป่าสุทาวาสเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับการเดินทางท่องเที่ยวของเราในจังหวัดสกลนคร และต่อด้วยเดินชมพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นที่มีเอกลักษณ์ความสวยงามที่ไม่แตกต่างใคร ต่อมาเราจะพาทุกท่านขึ้นมาที่วัดถ้ำผาแด่น ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดที่จะต้องมาเยือนที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีจุดเด่นคือ รูปปั้นพญานาค และภาพแกะสลักบนผาหิน และที่นี่ยังมีร้านกาแฟไว้เป็นจุดพักผ่อน และจุดชมวิวที่สวยงาม พร้อมกับธรรมชาติที่เย็นสบายอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาหยุดพักรับประทานอาหารกันที่ร้านนิดหน่อยกันค่ะ ซึ่งที่นี่มีอาหารที่อร่อยและรสชาติเด็ด ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ไก่ย่าง หรือถ้าหากใครที่ไม่ชอบรับประทานส้มตำไก่ย่าง ที่จังหวัดสกลนครยังมีอาหารให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อปารีสที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนคร ที่นี่มีปากหม้อยัดไส้ที่ไม่ซ้ำใคร หรือจะเป็นแหนมเนืองที่ร้านวิลลี่แหนมเนือง ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกดีๆสำหรับผู้คนที่อยากจะมาแวะรับประทานอาหารที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ หลังจากที่เราแวะรับประทานอาหารไปแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านมาต่อกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมกันค่ะ ซึ่งที่วัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ เป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร เป็นศูนย์รวมแห่งธรรมะที่ชาวสกลนครมากราบไหว้หลวงพ่อพระองค์แสน และที่นี่มีความสงบร่มเย็น และยังมียอดฉัตรเหนือพระองค์ธาตุที่ทำด้วยทองคำอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้ว เราจะพาทุกท่านแวะมาเดินถนนผ้าคามกันค่ะ ที่นี่มีสินค้าประจำท้องถิ่นของจังหวัดสกลนคร นั่นก็คือผ้าคามนั่นเองค่ะ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์ผ้าคามที่สวยงามมาก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดสกลนครกันเลยทีเดียวค่ะ ทริปสุดท้ายของเราที่จังหวัดสกลนครวันนี้ เราก็มาที่ร้านอาหารเดอะเตาถ่านพรีเมียมโคขุนพลยังคำ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งร้านเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีเนื้อโคขุนที่อร่อยไม่แพ้ใคร และยังมีบรรยากาศที่ร้านเย็นสบายอีกด้วยค่ะ สำหรับทริปหนึ่งวันในจังหวัดสกลนครวันนี้ ก็ถือว่าเปิดมุมมองใหม่ๆ ในสถานที่ท่องเที่ยว และถ้าหากใครที่สนใจอยากจะออกไปท่องเที่ยว หรืออยากจะออกไปพักผ่อนกับครอบครัว จังหวัดสกลนคร ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับทุกคนเลยค่ะ